สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ นี่คือ มะขามกวนนะคะ มะขามกวน ของย่านะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือกระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าส่งรวมส่งหนึ่งร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ เป็นมะขามเปรี้ยวแต่เอามากวนนะคะ ได้กินได้นานนะคะ ไม่เสียนะคะ ไม่ได้เข้าตู้เย็นนะคะ ไว้แบบนี้เลยค่ะ ถ้าอยากจะกินก็ตักออกมากินเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะมาชมกันนะคะ ย่าจะแกะให้ดู นี่ค่ะ เนื้อของมะขามนะคะ นี่นะคะ หวานอมเปรี้ยวนิดนะคะ ใช้ก็ทำให้มีรสชาติออกหวาน ออกหวานเยอะกว่าเปรี้ยวนะคะ เก็บได้กิน เก็บไว้กินได้นานนะคะ นะคะ ทำเป็นแย้มได้นะคะ ทากินกับขนมปังได้นะคะ นี่นะคะ ก็กระปุกละหนึ่งร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้อัดนะคะ อัดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามี เอฟ ซี สั่งก็จะอัดนะคะ ไม่มีก็อัดไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ห้าถุงนะคะ แต่นี่เอามาโชว์หนึ่งสองถุงนะคะ ค่ะ นี่ก็สองถุงนี้ก็หนึ่งกิโลนะคะ สองถุงนี้หนึ่งกิโลนะคะ ก็กี่เราหนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ สองถุงนี้คือหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ทักไลน์มาได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก หนึ่ง สาม เก้า แปด หก นะคะ อยากจะได้มะขามกวนนะคะ รสชาติอร่อยอร่อยนะคะ ก็ ทักไลน์มาได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก หนึ่ง สาม เก้า แปด หก นะคะ นี่คือ หนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งกิโลนี้ หนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ มะขามกวนก็กระปุกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะคะ นี่นะคะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ เหมือนกับกวน ทุเรียนนั่นแหละค่ะ กวนมะขามก็เหมือนกับกวนทุเรียน แต่ว่ามะขามมีรสเปรี้ยวนะคะ ทุเรียนมีรสหวานมันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอามากินกับข้าวนะคะ ข้าวเหนียว ตอนนี้หิวข้าวค่ะ ไปหยอดน้ำกรดพึ่งมานะคะ หิวข้าวไม่มีอะไรกินก็คือนี่นะคะ หวานเปรี้ยวนิดๆนะคะ มาค่ะ มากินข้าวกับ มะขามกวนกันนะคะ ถ้าเราไม่มีอะไรทานนะคะ แก้หิวได้ค่ะ นี่ค่ะ กระปุกนี้นะคะ กินได้ สามบ้านนู่นเลยค่ะไม่ได้น้อยนะคะ ใหญ่มากนะคะ กระปุกใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าจะทานกับขนมปังก็คงอร่อยนะคะ ย่าไม่ไปซื้อขนมปังมาทดลองทานดูนะ เดี๋ยวจะไปซื้อขนมปังมาทดลองทานกับน้องนาจากินตอนเย็นนะคะ นี่ถ้าบ้านชาวบ้านเราเคยทานกับข้าวเหนียว คุยกิน ข้าวเหนียวนะคะคุยกินแบบนี้นะคะนี่ เวลาเราหิวข้าว เราไปที่ไร่ที่สวน หรือเราไปป่า เราเปลี่ยน กับข้าว กิน ข้าวแล้วแล้วก็มากินหวานนะคะ หมดเลยนะคะ เขาเรียกว่ากินง่ายอยู่ง่ายนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งกระปุกกินได้เป็นปีเลยนะคะ หน่อไม้นี้นะคะ แกงผัดต้มนะคะ ทำได้หลายอย่างหรือจะไปเมาะนะคะ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ทักไลน์มาได้นะคะ สำหรับหน่อไม้ มีหน่อไม้ดองด้วยนะคะ แต่วันนี้ยังไม่โชว์หน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดองยังไม่ได้เอาลงมา จากเขานะคะ เดี๋ยวทำไว้ตรงนู้นก่อน แล้วจะเอาหน่อไม้ดองมาโชว์ด้วยนะคะ หน่อไม้ดองก็ กระปุกละร้อยพร้อมส่งเหมือนกันนั่นแหละนะคะ เก็บกินได้เป็นปีเลยละค่ะ กินข้าวเสร็จนี้ก็จะ อาบน้ำแต่งตัว ออกไปเล่นกับป้าจำลองก่อนนะคะ เวลาเรา ไม่มีอาหารกินนะคะ เราก็ห่อไปกินที่ป่าที่เขา แล้วก็ห่อ อ้าว ห่อมะขามกวนไปกินนะคะ อิ่มเลยนะคะ หมดเลย อิ่มพอดีนะคะ จะทำให้มีรสชาติออกหวานหน่อยนะคะ กินแบบ อร่อยอร่อย ถ้าเปรี้ยวเกินไป ย่ากินเปรี้ยวไม่ได้นะคะ ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ฝากดูชมโฆษณาให้ย่าหน่อยนะคะ สักนิดนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ